แต่ผมมาดูนะดนตรีพื้นบ้านเมืองยองนะผม แบบโบราณโบราณนะเวลาเขามีงานนี่เขาจะ เล่นดนตรีกันนะผม อาจจะมีปัตยา มีตยอ มีกลองนะแล้วก็มีฮอกเขาใช้ต่อยนะผม เขาสีก็สดๆนะผม ดนตรีพื้นบ้านเมืองยองนะครับ ก็เรียกว่าเล่นกันเวลาเขามีงานบุญ มีรำก็จะเล่นกันผม ดูเขาฟ้อนรำด้วย ดูแม่บ้านเขาฟ้อนรำกันนะผม รำแบบพื้นบ้านโบราณพื้นบ้านเมืองยองนะครับชาวไทยยองไทยลื้อ ไทยลื้อไทยยองนะผม เรียกว่าดนตรีวิถีพื้นบ้านของเขานะผม มันม่วนกันนะ ครับผมจบการแสดงเป็นหนึ่งชุดนะดนตรี รำวงพื้นบ้านเมืองยองนะ ต้นฉบับจริงๆ พามาชมนะผม หันอยู่ ได้หันอยู่ ใจเย็น ได้หันอยู่ ครับผม รำวงพื้นบ้านเมืองยอง โบราณ โบราณผม มาละ มันม่วน ลำวงแบบม่วนๆนะพื้นบ้านเมืองยองจริงๆนะผม แบบเป้าไทลื้อเมืองยองนะผม เครื่องดนตรีพื้นบ้านของเขานะผม เรียกว่าเป็น ประเพณีพื้นบ้านเขางานบุญของเขานะตามวัดต่างๆเขามีงานเขามีฟ้อนรำวงนะ เหมือนทางเชียงตุงนะผม ครับผมจบการแสดงเป็นหนึ่งชุดนะการรำวงพื้นบ้านย้อนยุคชาวไทลื้อเวียงเมืองยองแบบเดิมๆนะผม รำวงพื้นบ้านเมืองยองนะฮะเขามีงานช่วงนี้มีงาน เดี๋ยวจะให้ดูนะผม ต่อยหอก ตีกลอง ดูเขาเล่นดนตรีพื้นบ้านนะเดี๋ยวก็ดูกันฟ้อนด้วย โบราณแบบเมืองยองเมืองยองนะวิถีชาวบ้านเขา ลำวงย้อนยุคนะผม ครับผมจบไปหนึ่งยกละลำวงพื้นบ้านเมืองยองเดี๋ยวจะได้เห็นต่อนะผม